สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะก็มาเยี่ยมนะคะสวนคุณยันตรีเหมือนเดิมนะคะสวนทุเรียนอายุทุเรียนกี่ปีแล้วคะ
3 ปีครับ
3 ปีนะคะคุณยันตรีเป็นคนหนึ่งที่ใช้ผลิตภัณฑ์ Ampro18 นะคะตลอดเลยนะคะอยากให้เล่านิดนึงว่าระยะเวลาในการใส่ใช้ระยะเวลาห่างกี่วันและก็ผลตอบรับจากการใช้ Ampro18 อย่างต่อเนื่องเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ใช้อยู่ก็ประมาณ 20-30 วันนะครับมาใส่1ครั้งนะครับการใส่เอ็มโปรนะครับก็ใส่ครั้งละนะครับถ้า3 ปีเนี้ยก็ใส่อยู่ประมาณก็6ช้อนนะครับโรยรอบทรงพุ่มนะครับให้ห่างจากทรงพุ่มเนี่ยประมาณ1ศอกนะครับโรยแบบนี้เลยนะครับ โรยรอบทรงพุ่มเลยครับ
นะคะ
รอบทรงพุ่มเลย
รอบทรงพุ่มนะคะระยะ
ใช้อยู่ก็ประมาณนะครับประมาณ6ช้อน กำมือหนึ่งมันประมาณ3ช้อนนะครับผมวัดมาแล้ว นะครับกำมือหนึ่งเนี่ยประมาณ3ช้อนก็ใส่ศอกหนึ่งกำมือครับ โรยให้รอบนะครับแบบนี้เลย
นี่นะ Ampro18 นะคะค่ะ
ทีเนี้ยผลประโยชน์ที่ได้รับนะครับจาก Ampro18 นะก็คือ ยอดนะครับยอดมันจะแตกใหม่อยู่ตลอดนะครับมันจะยอดมันจะไม่หยุดเดินนะครับและทีเนี้ยคือใบมันจะเขียวและเข้มนะครับแล้วก็ต้นเนี้ยก็คือจะสมบูรณ์แข็งแรงนะครับและก็มันจะทนต่อโรคด้วยนะครับเนี่ยวันนี้ก็ได้มาใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับครบรอบแล้ว20 กว่าวันนะครับ
วันนี้อย่าลืมนะคะ Ampro18 กับสวนต้นทุเรียนนะคะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะใบเขียวเข้มนะลำต้นก็บอกเลยว่าสมบูรณ์อย่างมากเลยนะคะ นี่ห้ามพลาดนะคะ Ampro18